สวัสดีครับ วันนี้จะมาสาธิตการทำ CPR ครับ โดยการทำ CPR ขั้นแรกเวลาเจอผู้ป่วยที่หมดสติอยู่ เราต้องเช็คสติของเขาว่าเขายังมีอยู่ไหม โดยการเรียกเขาครับ อย่างเช่น คุณ คุณตื่นตื่นตบที่ไหล่เขา ถ้าเขาไม่ตื่นหรือไม่มีการตอบสนองใดๆก็ ให้โทรเบอร์ฉุกเฉินเบอร์ 1669 จากนั้นก็ถอดเสื้อของผู้ป่วยออกมาถึงบริเวณหน้าอก เพราะว่าเราจะดูการหายใจของเขาว่าเขายังหายใจอยู่หรือเปล่า ดูได้ 3 วิธีโดยการดูจากตรงหน้าท้อง ดูจากตรงลูกกระเดือก โดยเอา 2 นิ้วทาบชีพจรว่ายังหายใจอยู่ไหม และเมื่อไม่หายใจแล้วให้เราทำการ CPR เป็นการชุบชีวิตผู้ป่วย โดยการทำ CPR การทำ CPR ให้เราใช้มือของเราทาบไว้ที่หน้าอก ข้างที่ไม่ถนัดทาบไว้ตรงกลางของหน้าอก แล้วก็เอาข้างที่ถนัดวางไว้ข้างบน ปั๊มลงไปให้ลึก 5-6 เซนติเมตร จากนั้นให้ปั๊มลงไป 30 ครั้งอัตราเร็ว 100-120 นาทีทำทั้งหมด 5 รอบ หรือทำจนกว่ารถพยาบาลจะมา วิธีการนับ 1 และ 2 และ 3 และ 4 และ 5 และ 6 และ 7 และ 8 และ 9 และ 10 และ 11 และ 12 และ 13 และ 4 และ 15 และ 16 และ 17 และ 18 และ 19 และ 20 และ 21 และ 22 และ 23 24 25 26 27 28 29 30 โอเคขอบคุณครับ